สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจในด้านของความสวย ความงาม ความเชื่อ และการนำมาซึ่งสิ่งดีๆให้กับชีวิตของคุณแล้วนั้น สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันมีสิ่งมงคล อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกัน นั่นก็คือสร้อยข้อมือหินนำโชคจากแบรนด์ Cherstone เป็นการนำหินแท้จากธรรมชาติ หินเสริมสิริมงคล มาร้อยเรียงเป็นสร้อยข้อมือที่มีความสวยงามและเลอค่า ที่นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วนั้น ยังนำมาซึ่งบารมี นำสิ่งดีๆเข้ามาให้กับผู้ที่ครอบครอง ได้สมหวังดั่งใจอีกด้วยค่ะ หินที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักในวันนี้ นั่นก็คือคาร์เนเลียนค่ะ ได้ชื่อว่าหินแห่งคำอวยพรที่ดี เชื่อกันว่าพลังจากคาร์เนเลียนจะช่วยปกป้องคุ้มครองคุณจากภยันตรายทั้งปวง และยังช่วยเสริมสิริมงคลให้กับผู้ที่สวมใส่ได้ดีอีกด้วยค่ะ
หินคาร์เนเลียน เป็นรัตนชาติในตระกูลคาลซิโดนี เป็นหินที่มีพลังในการปกป้องคุ้มครอง มีหลากหลายสี แต่ยังคงอยู่ในโทนสีแดง คือมีตั้งแต่สีออกชมพูไปจนถึงแดงอมน้ำตาล จากหลักฐานที่ขุดพบในสุสานของราชินีพิวอบิสที่เมืองเออร์ แห่งอาณาจักรซูเมเรียก่อนคริสตกาลว่า ร่างของราชินีองค์นี้ถูกห่มด้วยเสื้อคลุมที่ถักทอขึ้นจากเส้นทอประด้วยหินหลายชนิด และหนึ่งในนั้นคือหินคาร์เนเลียนนี่เอง ดังนั้นคาร์เนเลียนจึงเป็นหินที่ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องประดับที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่ง คนโบราณมีความเชื่อกันว่าใช้หินคาร์เนเลียนในการปกป้องคุ้มครองทั้งเด็กและผู้ใหญ่ พกติดตัวไว้เป็นเครื่องรางของขลังประจำตัว นิยมประดับเป็นสร้อยคอ สร้อยข้อมือ หรือเข็มกลัด โดยหินคาร์เนเลียนเป็นหินแห่งคำอวยพรที่ดี นั่นคือผู้ที่ได้ครอบครองจะได้รับพระพร พบเจอแต่สิ่งดีๆ อีกทั้งยังมีความเชื่ออีกว่า หากใครก็ตามมีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ภายในใจ คาร์เนเลียนจะช่วยกระตุ้นจิตใจ เกิดความกล้าที่จะเปิดเผยให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ หินคาร์เนเลียนมีพลังผลักดันให้เกิดอารมณ์สนุกสนาน ร่าเริง ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นจิตใจให้เกิดความกล้าหาญ นอกจากนี้ยังช่วยบำบัดผู้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ระบบไหลเวียนโลหิต หากนำหินชนิดนี้วางไว้ที่หัวเตียง จะช่วยปกป้องคุ้มครองยามหลับและไม่ฝันร้าย แถมยังเพิ่มพลังทางเพศ กระตุ้นให้คู่แต่งงานที่เกิดอาการเบื่อหน่ายการมีเพศสัมพันธ์ ได้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้น ระงับความฉุนเฉียวทางอารมณ์ อันสืบเนื่องมาจากความไม่พึงพอใจในสิ่งที่ตนมี เมื่อสวมใส่เครื่องประดับที่ทำด้วยอัญมณีเหล่านี้ติดตัวเป็นประจำ ทำให้จิตใจดีขึ้นอีกด้วย
สร้อยข้อมือหินนำโชคคาร์เนเลียนที่จะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันค่ะ กับรุ่นแรกมั่งมีสีสุขค่ะ ที่มีการตกแต่งด้วยคริสตัลควอตซ์สลักลายมังกรทอง ที่ภาษาจีนเขาเรียกกันว่าจุยเจีย เป็นผลึกหินที่มีพลังสูงส่ง เพราะคนจีนเขาถือว่ามังกรคือสัตว์ที่ทรงพลัง ศักดิ์สิทธิ์แห่งฟ้าดินนำมาซึ่งอายุยืนยาว เจริญรุ่งเรืองค่ะยังไม่พอนะคะ เพราะต้องบอกว่าสำหรับกำไลหินนำโชคนี้ เป็นการนำควอตซ์ใสเม็ดกลม มาแกะสลักลายมังกรทองตัวใหญ่ได้สวยงามแบบนี้นะคะ เป็นการผสมผสานสุดยอดสองสิ่งมารวมกันป้องกันปีชงได้เป็นอย่างดี อีกทั้งตัวเรือนนะคะ มีการนำโรเดียมสีทอง ประดับด้วยเพชรสีแดง ลงตัวสวยงามหรูหราและทันสมัยมากๆค่ะ และรุ่นร่ำรวยความสุขแต่งเพิ่มด้วยคาร์เนเลียนเม็ดใหญ่ ล้อมด้วยตัวอบรูปใบไม้ และคั่นด้วยโรเดียมสีเงิน แหม่สวยลงตัว ดูสง่างามเรียบหรู เหมาะที่จะสวมใส่ได้ทุกโอกาสเลยล่ะค่ะ แน่นอนว่าจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ รวยๆ เฮงๆ สำหรับใครที่ค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปค่ะ
คาร์เนเลียน หินแห่งคำอวยพรที่ดี รุ่น มั่งมีสีสุข และรุ่น ร่ำรวยความสุข ราคาปกติ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ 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 และ ไลน์ ไอ ดี Cherstone